สวัสดีค่ะ บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้าทับเจ็ดทับหกแปด เป็นการสวดครั้งที่ เก้าสิบ นะคะ ของข้าพเจ้านาจิรายุบุสิงห์ข้าพเจ้าขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจาริยบูชาแด่ครูบาทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องเถิดสาธุ ครั้งที่ เก้าสิบ วันที่ ยี่สิบเก้าทับเจ็ดทับหกแปด Jaljack Jirayut ศูนย์แปดหนึ่ง ค่ะ เริ่มเลยนะคะ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัยนะคะ แป๊บนึงนะคะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังวะอภิวาเทมิ สวากขาโตพระธัมโมธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนพระโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิค่ะ สองบทบูชาพระไพรีพินาศนะคะอะระหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพุตโตคุเนหิธรมาโนธานิปริพีจัตถิสติยาวชิวะอหังพุทธังธัมมังสังฆังสนังคโตปูเชมิรตานตยังธัมมังจารมิโสทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดานะคะสามันตาจักกะวาเวสุอตาขันธตุเทวดาสัทธัมมังมุนิชสะสักเคกรัฐสุนัน เอาใหม่นะคะสามันตาจักกะวาเวสุอตาขันธตุเทวตาสัทธัมมังมุนิราชสะสุนันตุสักขะมุกถัง สักเคกาเมจารุเปคิริสิคารัตเถสตาลิเควิมาเนทีเประเถสคเมตลุวราคาเนเคอนุวหะวัตถุเมเคเต ภุมมาจายันตุเทวาชาระทะวิสเมยคะคณพนาคาติตาทันตาสันติกยังมุนิวจนังสาโทเมสุนันตุ ธรรมสวนกาโรอายมพันตาธรรมสวนกาโรอายมพันตาธรรมสวนกาโรอายมพันตา สี่บทสวดบุพภาคณมการนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดไตรสรณคมนาปะถะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หกบทสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสนังอัญญังพุทโธเมสังวราเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังธัมโมเมสังวราเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทานัตถิเมสนังอัญญังสังโฆเมสังวราเอเตนะสัจจวชนะโสติเมโหตุสัพพทาเจ็ดบทสวดติรัตนปานมานามคาถาพุทธานะเมรัตนภูตะสารีรจิตตัง ธัมมังนะเมรัตนภูตะวิสุทธิสารังสังฆังนะเมรัตนภูตะสุสีรทิตทิเอตังนะเมติรัตนังรัตนัญญวหังสัมมาสัมโมสาริตาวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยยยุตะคุณโยขะวะสัปปะวันตังอัสมิตายัมหิปิตเถวยถาติทันเตเอกังวินาตะทิตะเรสะมะสัมภเวนะโรเกกาทจิตจีเรจัปปตุภูตังคัมภีรยานะวิสยาอติทุสัทถังวินยูหิปันทิตะชนหิวิชัญญารูปังโลกัมหิเกหิจิกถาจุปรพนิยังเกสันจิสุตะทุวิหิตังคุณกายตายานาเมหิเยวะชนาตายะสุวิสะสุตัมปิสมุตปัสสตังมนะสิสุทธาปัสสะฐานังบุญยันทิกานะมะสะมุตตะมาบุญนะผู้หมังทุกขาปมุจจะนะมุขะสรังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสัจฉิกิริยายุปานิสยถังสัมมากิเรสมะโสธนาสิทธิยาจะสาธุหิอัตถุ อัฏฐกุสะเรหุปันเสวนียังปาเนหิจาปิสนังขามานียาเมวะตัสมาหิตังติระนังสนังขตัมหะ รันตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสะสตังสุปสันนะจิตราตถานุปาริยะจริยาสถานตาจาบุญเยนะตถาสุกะเตนะสุขีภเวมุเตชนะตัสสะจะสาปิวัตถุโสโหตุโยเจทะธรรมวินัยมหิปมานะภูโตโลกุตราพิสมายโยนิยโนพุสุโพตังตัสโสปานิสยะจายายะอายัมปิโหตุวัตถุตเยปาริจิตโตสุปสาทกาโรแปดนมการสิทธิคถาโยจักขุมาโมหมราปทังโถสามังวะพุทโธสุโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินิโมจะเยโตปะเปสิเขมังชตังวิเนยังพุทธังวรนังเสียสานามามิโรกัสสานาจถาวินายกันจะตันเตชะสาเตชะสีโหนตุสัพพันตรยาจวินาสัมเมนตุธัมโมทาโชโยวิยะตัสสะสัตถุทัสเสสิโรกัสสะวิสุทธิมังขังนิยานิโกธรรมะทรสถารีสาตาวะโห
จริง
สันติกโรสุจินโนธรรมวรังเสียสานามามิโมหะปัทรังอุปสันตทาหัง
คือดีเจเนี่ยเขาจะไม่รู้หรอก เพราะว่าเวลาดีเจคนไหนเขาจะลาเราต้องบอกไปที่ส่วนกลาง
ตันเตชะสาเตสิทธิโหนตุสัพพันตรยา
จะไม่ ว่าว่าใครจะมือแต่ว่าตัวคนแทนอ่ะเขาจะรู้ตัวเอง
จะวินาสัมเมนตุสัทธรรมเสนาสุขตานุโพโยโรกัสสะปะปุปะกิเรสัจเจตาสันโตสยังสันตินิโยชโก
นะวันเสาร์อะไรอย่างเงี้ย
สวาขาตะธรรมังวิตังกะโรติสังฆังวนาตังเสสานามามิพุทธานุพุทธังสัมมาสีรทิทิตันเตชะสาเตยสิทธิโหนตุสัพพันตรยาจะวินาสัมเมนตุเก้าบทสวดนโมการคาถานโมหันโตสัมมาสัมพุทธัสสะมหาเสโนนโมอุตตมะธรรมสสสวาขาเตวะเตนิทะ นะโมมหาสังสาปิวิสุทธิสีรทิโนนะโมโอมาตยาทัสสะระตะระนะสังสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยสปิ นะโมการะปะภาวินะคันชันตุปัทวานะโมการานุภาวินะวิสุวัติโหตุสัพพทานะโมการะสะเตเชนะวิธิมโหมิเตชวา
มีดีเจคนไหนเขาบอกไหมว่าเขาจะมาแทนนางฟ้าอะไรอย่างเงี้ยส่วนใหญ่
สี่บทสวดมหาสมัยสูตรเอวเมสุตตะเอกสัมยังภควาเสเกสุวัฏติกเปโสสมิงมหาเนมาตา ภิกขุสังเขนะสถิงปัจจมเตหิภิกขุภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอานันเตหิทัสสหิจรกะทัตตุหิเทวตายโยภุยนะสันนิปติตาหนติพรตันสันยาภิกขุสังกัญจะอาตโขจตุนังสุทาวสกายิกนังเทวนังเอตถะโหสิเอยังโขภควาสักเกสุวหารติ กาปีรสมิงมหาเนมหาตาภิกขุสังเขนะสถิงปัจจมเตหิภิกขุสัตเตหิสัพเพเหวะอานันเตหิทัสสหิจารกะทัตตุหิเทวตายโยภุยนะสันนิปติตาหนติภควันตังทัสสนยาภิกขุสังกัญจะยันนูนามายปิเยนะภควเตนุปสังกมิยะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัญจคาถาภเสยมาติอาตโขตาเทวตาเสยทัปปินามะพระวาปุริโสสัมมันชิตังวาผังภาษาริยะภาษาริตังวา พาหังสมิเชวะเอวะเมวะสุทาวะเสสุเทวสุอันตรหิตาพระโตปุระโตปาตุรังโสอัตโขตาเทวตาพระตังอภิวาเทตวาเอกะมันตังหังสุเอกะมันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิมหาสมโยปรสมิงเทวตายาสมาคตาอาหตามหะอีมังธรรมสมัญญทกิตายโยวะอาราชิตสังคันติอโถอปราเทวตาพระโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิตันตระภิกขโวสมรหังสุจิตตังอัตโนอุชุมกังสุสารทิวะเนตานิคาหิติวะอิทิานิรขันติปันทิตาติ ขีรังเชตวะปาริขังอินทขีระโอสมามิชาเตจารติสุทาวิมราจขุมตาสุตาสุสุนะคติอโถอปราเทวตาพระโตสันติเกอีมังคาถังอาภาสิเยเกจิพุทธังสนังคตาเสนาเตคามิสันติอปยะหุงปหายามานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติ อาตโขภควาภิกขุอมันเตสิโยโพโยนะภิกขเวทัสสุโลกตาสุเทวตาสันนิปติตาหนติตถาคตังทัสสนยาภิกขุสังกัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุง อติตมัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธา
รีบใช้ปุ๋ยตราลุงแก้วเจ้าจ่อยก่อนเลย
เตสัมปิภวันตนังเอตปรามยเทวตาสันนิปติตาอเหสงเสยทาปิมยังเอตถิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทธานังอหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภวันตนังเอตปรามยเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยทาปิมยังเอตถิอาจิกิสัมมิภิกขเวเทวกยานานามานิกิตตยิสามิภิกขเวเทวกยานานามานิตังสุรทัสสะ สาธุกังมนสิกาโรธาภาสิสามิเตเอวพนันติโขเตภิกขุโตปัตตสุภควาเอทาโวจะ สิโรกามนุสามิยถาภูมาสิทัสสิตาเยสิตาคิริขพลังปฏิตาสมาหิตาปุถุสิวสักนินาโลมัสสะพิสาพุโนโอทาตามนสาสุทธาวิปัสสนะมะนาพิโยปัญจสเตยทวาวเนกปิโรทวาทาเวเตตาโตอมนิสตาสาวเกสาเนรเตเทวกายาอภิกตาเตวิชถาภิกขโวเตจะอตปมะกาลุงสุตวาพุทธศาสนานังเตสัมปตุระหุยานาอมนุสานังทัสนังอเปเกสมัทขุงสหัสอัฏฐสตลิงสตังเอเกสสนังอมนุสานามัทสงอเปเกนตามัทขุงทิสาสภาพุทธอหุงตันจะสัพพังอภิยายาวคิตวานัจคุมาตาโตอมตยิสตาสาวเกสาเนรเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชถาภิกขโว เยวหังกิตยสามิคิราหิอนุบุพโสสัตตาสหสาวะขาภูมากาปิรัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุทัสสมิติงวะนังชะสหสาเหมวตายขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุทัสสมิติงวะนังสาตาคิราติสหสายขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวัตโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุทัสสมิติงวะนังอิเจเตสรสสหสายขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุทัสสมิติงวะนังเวสามิตาปัญจสตายขานันตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยัสสิโนโมทามานาอภิกามงภิกขุทัสสมิติงวะนังกุมพิโรราชาหิโกเวปุรสนิเวสังพิโยนังสตาสหสังยขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชาหิโกโสปะคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตาระโถปสาติ คันธพนาอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทามนาอภิกามงพิรุณสมิติงวนังทักขินันจาทิสังราชาวิโรโหตาปสาติกุมพนาอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสยสสิโนโมทามานาอภิกามงพิรุณสมิติงวนังปัญชิมันจะทิสังราชาวิรูปโขปสาตินาคณาอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามงพิรุณสมิติงวนังอุตตรัญจะทิสังราชากุเวรตปสาติยัคขนังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตปิตสาภาวอินทนามามหาภราอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสสิโนโมทามานาอภิกามงพิรุณสมิติงวนังปุริมาทิสังทัตตาระโถทักขินาวิโลโกปชิวนะรูปโขกุเวรอุตรังสังจัตตโรเตมหาชาตะสามันตาจโรทิสาทันทนามานาอสุสุวเนกปิรทเว เตสังมายาวินุหสาอาคูวันจันิกาสถามายากุเวนทุเวนทุวิภูจักวิโตสหจันทโนกามเสโถจะกินุมนัสนุจะปานาโทโอปานุญโยจะเทวสุตโตจะมาตาลิจิตเสโนจะคณโพนรชาชโนสัพโพ อาคูปัญจสิโขเจวตินพรุสุยวสสะเอเตเตเนจารชโนคณภาสหราชุพิโมนะมหาอภิกมุงพินังสมิติงวานังอาถาคูนาภาษานาคาเวสาสตัญชกากรรมพระสระอาคูปยคาสหัญญติพิยามุนาทตตระถาจะอาคูนาคายสิโนเอลโนมหาโคโสปคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหสาหานติทิพาทิชาปคิวสุจักขูวิหายสาเตวนมัชปตราจิตราสุปนนาอิติเตสะนามังอภยทตานาคานาชานามาสิสุปนโตเขมมากาสิพุทโธสนะหิวตาหิอุปยันตานาคาสุปนาสารมากังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวาสวะเสเตอิทิมันโตยัสสิโนกาลกัญชามหาชิพิสมาอสุราธานาเวคสาเวปาจิตติสุจิติปัฏหานโทนะมุจิสหสตันหะภริปุตานัง สัพเพเวโรจนามกาสัตนะหิตวาภาริงเสนังราหุพัทธมุปะคมุงสมัยโยธานิพันเตภิกขุนังสัมมิติงวะนังอาโปจะเทวตพิจเตโชวายโยตหมุงรุณาวรุณาเทวาโสโมจัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตนิอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสสิโนมุทามนาภิกมุงภิกขุนังสัมมิติงวะนังเวนะทุจะเทวาสหาริจามาจันทอัสมาจัตุเวมาจันทสุปริสาเทวจันทมคูปุริหิตาสุริยะสุปนิสาเทวาสุริยมาคูปริหิตานาคาตานิปุรคิตวาอาคูมันทวรหากาวาสุนังวาสวเสโทสปะคาปริณโททัสเสเตทัสทากายาสเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนมทามนาภิกมุงพิทังสมิติงวานังอาถาคูสาภูเทวาชาละชาละมกิสิขาหรือว่าอาริตกาจาโรชาจะอุปมาบุพานิพัชโนวรณสหธรรมาจะอัจจตาจะอเนสกาสุเรยารุจิระอาคูอาคูวาสวะเนเสโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยะสสิโนมทามนาอภิกามุงพิคุลังสมิติงวะนัง สมานามหาสมานามานุสามานุสุตมาคิตถาภุสิกาอาคูอาคูมโนสิกาอาคูหรโยเทวาเยจาโลหิตวาสิโนปะราคามหาปะราคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสเพนะตานิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนวันโตยสัสสิโนมทามนาอภิกามุงพิคุทังสมิติงวะนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูคณสาสหโอทาตยหาปมงคาอาคูเทวจักนาสตามทหารคชามิสกาจะยสัสสิโน กันลิ้นไง ทาได้อย่างอาคาปชุโนโยทิสาอภิวสติทัสเสเตทัสทากายาสเพดานะตานิโนอิทิมันโต ชุติมันโตวันนั้นโตยัสสิโนมทามนาอภิกามงพิรังสมิติงวนังเขมยาโตสิตายามกันหกาจายสสิโนสัมปิตกาลามเสถาชตินามาตาสวา นิมนติโนอาคูอัฏคูปะไลมิตาทัสเสเตทัสทากายาสเพนานะตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยัสสิโนมทามนาอภิกามงพิรังสมิติงวะนัง สัสเสเตเทวนิกายาสเพนานะตะวันนิโนนามะนะนามันวะเยนะอาคันชงเยจันเยสาทิสาทหะ ปาวุธาชติมะขีรังโอคาตินะมนัสสวัฏเขโมคาตาลังหันจันทวะอาสิตาสิตังสุภราหมาปรมโตจาปุตตาอิหิมโตสหสนังกุมารโตเตโสจาโสปะคาสมิติงวนังสหสะพระมาโรกนังมหาพระมาพิติตติอุปปโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโสทัสเสตถาอิสราอาคูปันเจกวัสติโนเตสันตะมัชโตอาคาหริโตปริวิโตเตตะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสรเกมาระเสนาอภิกามิ ปัสสะกันหสามันทยังเอถะคณทาพันธาราเคนะพันธามัทโวสัมมตาปริวาเดถะมาโวมุจิทักโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหกันนะหาเสนาอเปสยิ ปานินาตระมหาจะสรังกตวะพิโรยถาโปสโกมิโคทายันโตสวิชุโกตถาโสวิทาวติสังกุโทอาสยังวเสตันจะสัพพังอภิยายาวคิตวานะจักขุมาตโตอมตยุสตาสาวเกสาเนเตมาระเสนาอภิกตาเตวิชทัพภิกขโวเตจะอัตตปมะกรุงสุตวาพุสานังวิตาระคิปกามุงเนสังโรมปิยะชายุงสัพเพวิชิสังขามาพยติตายสสิโนโมทันติสหภูติหิสาวกาเตชเนสุตตติสิบเอ็ดบทสวดมังคลสุตตังอเสวนาจะภารัญจะปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปุญชญานิมังเอตามังหุตมังปฏิรูปเทสาวโสจาบุเพจะกตะบุญญาตาอัตตะสัมมาปัญหิจะเอตามังหุตมังพาหุสันตัญจะสิปัญจะวินโยจะสุขิโตสุภาสิตาจะยาวจาเอตามังหุตมังมาตาปิตุปทฐานังมุตตะทารสสังโหอนากูราจกรรมันตาเอตามังหุตมังทานันจะธรรมจริยาจะยาตะกาลจะสังโหอนาวชากรรมันตาเอตามังหุตมังอรติเวติปาปามัชฌปนาจะสัญญโมอปปมาโทจะธัมเมสุ เอตัมมังคลุตมังคารโวจันิวโตจะสันตุรถิจะกตัญญุตากาเลนะธรรมสวนังเอตัมมังคลุตมังขันตีจะโสวะจัสสตาสมานันจะทัสนังกาเลนะธรรมสาจัจฉาเอตัมมังหุตมังตาโปจะพรหมจริยัญจะอริยสัจจานะทัสนังนิพพานะสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังหุตมังทุทัสสะโลกะธัมมิหิจิตตังยัสสะนกัมปติอโศกังวิสังเขมังเอตัมมังหุตมังเอตาทิสานิเกตวานะสัพพันธมะปราชิตาสัพพันโสถิงขันชันติตันเตสังมังหุตมันติสิบสองบทสวดรัตนปริยังกิจจิวิทังอิทวาหูรังวาสักเกสุวายนะนางปณิตังนาโนสมังอธิตถาคานะอิทัมปิพุทเทระดังปณิตังเอเตนะสเจนะโสทิโหตุขยังวิยตังอมาตังปณิตังยสคาสกวิสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัติกิจจิอิทัมปิธัมเมระดังปณิตัง เอเตนะสจวัชนะโสเอเตนะสจวัชนะสุวัติโหตุ ยัมพุทธเสตโถปรินีสุจิงสมาธิมานันจริกมาหุสมาธินันเตนะสโมชวิชติอิทัมปิธัมอิทัมปิธัมเมนะนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุเยปุคระอัฏฐสตังปัสสทาจตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขิเนยาสุขตสาวกาเอเตสุเทนนิมหาพานิอิทัมปิสังเคนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุเยสุปะยุปตามนสาทละหานานิกามิโนโคตมสาสารหิเตปฏิปตะเอาตังวิไหระหะรัฐามุทานิพุติงอุชมานา อิทัมปิ สังเคระนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุขีนังบุรนังนวังนัตถิสัมภวังวิริจติยติเกพสมิงเตขีนาพิสาอาวิรุหิฉันทานิพพันติถิรายถาหัมปติโปอิทัมปิสังเคระนังปณิตังเอเตนะสัจเจนะโสทิโหตุ สิบสามบทสวดธรรมบทสหัสวรรค์อัตตาหเวชิตังเสโยยจยังอิตราปัจฉาอัตตทันตสัพโปสสานิจังสัญญตจาริโนเนวะเทวนะคันธโพนะมาโรสหพมุนาชิตังอปชิตังกิราตถารุปสะชันตุโนสิบสี่บทสวดเกตปุตตสูไอบทสวดเกตปุตตสูตรภาสิตามิถังเตนะภควตาชนะตาปัสสตาอหรตาสัมมาสัมพุทเทนะเอถะตุมเหมาอนุสเวนะมาปารามาปะเรมาอิติกิรยมาติตากาสัมปทานนะมาตากะเหตุมานะยะขะเหนามาอากาปริวิติกรรมวิริ ปริวิตะเกนะมาทิตะทินิชานขันติยามาภัพพะรูปตายะมาสามโนโนคารุยถาตุมเหตุเมเหอัตตนาวะชานิยถาอิเมธรรมาอกุสราอิเมธรรมาสวัชชาอิเมธรรมาวิญญุคหะหิตาอิเมธรรมาสมัตราสมาธินา
เอกพจนานะคะตรงขึ้นที่ตรงนี้ทีเดียว
อหิตายะทุกขายะสังวัตติอาถาตุมเม
เอางานแบบนี้ค่ะต่อไปในป่าช้า
เหปะชาเหยถายถาตุมเหอัตตนาวะชะเนยถา
เขาฟังเราด้วยนะเก่งมากเห็นปะ
อิเมธรรมากุสราอิเมธรรมาอนวชาอิเมธรรมาวิญญูปัสสถาอิเมธรรมาสมัตรา
ก็จะสบายใจได้นะ พอพี่บอกพี่ไม่รู้
สมาธินาหิตายะสุขายะถังวัตติอัฏฐตุมเมเหอุปสัมปัชชวิหา
ก็จะแหส่วนใหญ่คนที่จะพูดประมาณเนี้ย
เรยาถติ
ก็จะรู้คนเหมือนดา
สิบห้าบทสวดอุปาณิยสูตรอุปาณิยติชีวิตัมปัปมายุงชรุปานิตสะนะสันติตานาเอตังพระนัง
ก็จะรู้แต่พอพอเวลา ไม่อยู่จะไม่รู้เลยไม่รู้ว่า
มรเนเปขามโนวิญญาณิกายิรถะสุขาวนาหิอุปนิยติชีวิตัปปามายังชรุปานิตสะนะสันติตานาเอตังพระนังมรเนเปขามโนโลกามิสังปชาเหสันติเปโข
เราไม่ จะไปถามด้วย เป็น แต่ว่า
โยธากายนะสัญญโมวาจาทาอุทาเจสาตังตสะเปตสะ
ไม่ ไม่รู้ว่าตัวเอง
สุขายะหนติยังชีวมาโนปการโรติบุญยังคัมโมหเวรคติธรรมจาริง
สรุปแล้ว ฉันไม่รู้
ธัมโมสุจิโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนทะ
ชอบอ่ะ
นะทุกขติงหันชันติธรรมจารีสัพเพสังขาราอนิจจติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพิเตเขเอสามโควิสุทธิยา
ซ้อมเต็มเลยอ่ะ เป็นคอละคร
สัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพิเตทุกเขเอสามโควิสุทธิยาสัพเพธรรมาอนัตติยถาปัญญาปัสสติอัฏฐานิพิเตทุกเขเอสามโควิสุทธิยา
ฟ้าบอกแล้ว พี่อ้วนพี่อ้วน น้องมาฟ้ากับป้าหนูได้บอกไว้แล้วนี่
สิบหกบทสวดอปนกาชาโดอปันนกันหาเมเกทุติยังอาหุตกิกาเอตทัญญายะเมทวีตังคันเหยนะ
เธอ
อปันนกังพหุงเวสรนังยันติปภตานินะ
พี่สุเทพกับน้องเมย์ยังมาบอก
วะนานิจะอารมะรุขเจตยานิมนุสาพยตัชชิตาเนตังโขสนังเขมังเนตังสมุตตมังเนตังสนมะคมะสัพทุขาปมุจติโยจัพุทธจาธรรมัญจาสังฆจาสนังคโตอจตาริอริยสัจจานิสัมมาปัญญาปัสสติ
นี่ฟ้าดูนะเออ ก็สนใจรีเพลย์ที่เขา
ทุกขังทุกขัสสะมุปทังทุกขัสสะจะอติกรรมอริยัญจะทักขิกังทุกขูปัสสะคามินัง
ตัว หนูไม่รู้จริง มีบางคนชอบถามว่าแล้วฟ้าได้รู้
เอตังโขสนังเอตังสมุตตมังเอตังสนมะคมะสัพทุขาปมุจติ
ไม่รู้
สิบเจ็ดบทสวดพระเทกรัตคาถาอติตังนานะวะคามยานะปฏิขังอนาคตังยะถาติตังปะหินตาอมนัจจอนาคตังปัจจุบันจโยมังตังตถาตถาวิปัสสติอสังยุดาสังวังตังวิธามนุภเย
แสดงว่าแบบฟังตลอดไงเลยรู้
อัจเชวะกิจจปตบังโกชัญญามนาสุเวนะหิโนสังฆะเวตนะมหาเสนามัจจุนา
เป็นไงคะทุกคน เจอใครนะ
เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตะมาตันทิตังตังเวพระเทกรัตติสันโตอจิกเตมุนิติ
รู้มากัน
บุคคลไม่ควรคำนึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วไม่ควรมองสิ่งที่ไม่มาถึงสิ่งใดล่วงไปแล้วอันนั้นสิ่ง
มาทุกอย่าง
สิ่งนั้นก็เป็นอาไปแล้วสิ่งที่มาถึงก็เป็นยังไม่ถึงก็บุคคลนั้นเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่ค่อนแง่ไม่ค่อนแค่ในธรรมนั้นได้บุคคลนั้นพึงจะทำพึงเจริญเรื่องให้ปุโป่งเถิด
นี้เนี่ย ลาดกระบัง
พึงทำความเป็นเสียนี้แล้วใครรู้จักตายในวันพรุ่งเพราะว่าความผิดกรรมมัจจุราชผู้นี้สมัยนั้นย่อมไม่มีกับทั้งหลาย
ลาดกระบัง
พระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีกติอย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนแล้วว่าผู้มีติเจริญด้วยประการฉะนี้แล
ไหนว่างานมีวันที่หก
สิบแปดบทสวดพิณหาปัจจเวคณปะทะชราธรรมโมหิชราอันติโตพยาธิธรรมโมหิพยาธิอนันติโตมรณะธรรมโมหิพรณะอันติโตสัพเพหิเมปีหิมนาเพหินานาภโววินังภโวกัมกัสโกมหิกัมมัทยโทกัมมโยนิ กัมมะพันธุกัมมะปฏิสารโนยังกัมมังกริสังมิกันยานังวาปากังวัตสะทายโทภาวิสามิเอวังอัมเหหิอภินหังวัจวิหิตัมพังเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะละความแก่ไปไม่ได้เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะละความเจ็บไข้ไปไม่ได้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะละความตายไปไม่ได้เราจะละเว้นไปต่างๆคนจะพัดพาของเราของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง
ศิลปินด้านเวทีโมเดล
เรามีการเป็นของตนเองมีการผู้ให้ผลมีการเป็นเกิดมีการผู้ติดตามมีการที่พึ่งอาศัย
ได้
เราทำกรรมอันไหนไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคุณจะได้รับผลกรรมนั้นสืบไป เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถาทุกขปตาจานิทุกขาพยาปตาจานิพยาโสกปตาจานิโสกาโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอามิสัมปทังวิยสัมปทังสัพเพเทวานุมันตุสัพพะสัพปติสิทธิยาทานังหันตุสัทธายะสีลหันตุสัพพทาพระนางพิยตาโหนตุขันชันตุเทวตา คตาสัพเพพุทธาพระปตาปัจเจกนันจะยังพระอรหันตระจเตชนะละขังพระสัพพโส ยี่สิบ บทสวดเทวตาปันทิทานคาถายาเทวตาสันติวิหารวสีเนทุเปคาริโพธิคาเรตหิงตหิงตาธรรมะทาเนนะพรตุปุชิตาโสถิงกโรนเตทาวิหารมัทเรเตเถราจะมัชฌานวกาจะภิกขโวสารามิกาธานะปฏิอุปสากาคามาจะเทสานิคมาจะอิสราสปานะภูตาสุขิตาพรตุเตชราพุชาเยปิจัตสัมภวาสังเสเทสังเสทะชาตาอัถโวปปติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสัพเพปิทุกขสากาโรตุสังขยังธาตุจีรังสตังธรรมโมธรรมทราจะปุคราสังโฆโหตุสัมมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะอัมเหรคตุสัทธโมสัพเพหิปานิธรรมจาริโนวุธิงสัมปานุเนยมะธัมเมอริยปเวทิเต ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทคณาบุญญันสิธานิกตัสสะยานัญญานิกตานิเมเตสัญจภาคิโนโหนตุสตานันตาปมานกาเยปิยาคุณวันตาจะ ไมหังมาตาปิตาทโยทิตถาเมจาปยะทิตถาวาอันเยมัชตะเวริโน สัตตาติตาสันติโลกสมิงเตภูมาจโตโยนิกาปันเจกวตุโรการาสังสารันตาภวาภเวยาตังเยปฏิทานาเมอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนะปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุงขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงผู้ผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าทำบัดนี้และแห่งบุญแห่งอื่นที่ข้าพเจ้าทำแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์หลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรกันอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามกำเนิดสี่มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่สัตว์เหล่าทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุทานเองเถิดก็สัตว์เหล่ายังไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น มายาทินานาบุญญาณอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสถาโหนตุอเวราสุขชีวิโนเขมปะทันจะปะปนตุเตสสะสะสิชตังสุภาเพราะเหตุคืออนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้และขอสัตว์ทั้งปวงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและต้องถึงทางเกษมเถิดขอความหวังดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิด ด้วยอนุภาพสัจจะทานอนุภาพความเพียรและในส่วนการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสวดบทสวดมนต์พระสูตรพระปริตรคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีข้าพเจ้าขอพระเจ้าทั้งปวงทั้งสิ้นขอให้ข้าพเจ้าเลือทางโลกทางธรรมขอทวยเทพเทวะทั้งหลายโปรดในการสวดบทสวดมนต์และธรรมะเหล่านี้เมื่อทำแล้วโปรดอนุญาตแก่ข้าพเจ้าครอบครัวข้าพเจ้าวัตถุมงคลพระกิ่งไพลินพินาศดวงที่สมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรวิหารตลอดจนพระมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยพระพระปริตรและคำมนต์และคาถาต่างๆขอจงสำเร็จทุกการเถิดสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าหลายกิจการสมบุญภาวนาน้อมถวายบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้จัดสรรร่วมชมบรรจงทุกท่านขอจงปลอดจากลาภัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์ทั้งสิ้นประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลายสมบูรณ์ด้วยทานสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในวิปัสสนากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยจตุพรทั้งสี่อายุวนะสุขภลังเทินสาธุขอนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่านได้เถิดสาธุค่ะวันนี้วันสุดท้ายนะครับวันที่เก้าสิบขอครอบครัวความของยอดครอบครัวยอดเศรษฐีมีความสุขความเจริญทุกท่านด้วยนะคะสาธุสวัสดีค่ะ